เรื่อง Clairebell อะค่ะก่อนที่จะมาเป็นนิยายอะค่ะเราเขียนโครงเรื่องที่จะทำซีรีส์ไว้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเหมือนอยากจะเล่น Girl Love อยู่แล้วค่ะเหมือนการที่เราจะทำ
ค่ะ
Girl Love สักเรื่องมันต้องมีนิยายออกมาใหม่ก็ทำการบ้านมาประมาณหนึ่งว่าถ้าจะทำนิยายแล้วใครที่จะมาเป็นคนถ่ายทอดตัวแคร์เบลได้ดีที่สุดก็เลยติดต่อ
ติดต่อน้องยะไปครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยด้วยความที่เรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะหาข้อมูลยากไหมก่อนถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องเราการสัมภาษณ์ของนักโทษ
ด้วยความที่เนื้อเรื่องมันน่าสนใจอยู่แล้วอะค่ะ ส่วนมากเราจะเปิดข้อมูลเอาไว้ระหว่างการเขียนเลยว่ามีจุดประเด็นไหนที่มันน่าสนใจบ้าง
ค่ะ
ตัวนิยายมันมาแบบมันดีกว่าที่เราคาดเอาไว้เพราะพี่ยะทำมาดีมากๆโดยที่แบบเรา trust เขามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝากนิยาย Clairebell ด้วยนะครับ เป็นผลงานแรกๆ ผลงานแรกสุดเลยดีกว่า ที่บริษัท Mine Media ทำนะครับ
เร็วๆนี้ก็จะมีเปิด cast นักแสดงค่ะอยากเปิดโอกาสให้กับพี่แคร์กับน้องเบลบางทีเขาอาจจะอยู่ตรงนี้หรือว่าอาจจะอยู่ทางบ้านที่ไหนก็ได้อะไรเงี้ยค่ะส่งใบสมัครเข้ามาได้ค่ะ
โอ้ยเสียงดีมากเลยอะ
วันนี้ไม่มีบัตเตอร์แบร์รอ
ครับ โอ้ยได้ หมดเลยได้หมดเลย ได้เลย
อย่ามาทำหนูนะ
ครับ
นี่
โอ้ยน่ารักจังหมูเด้งหมูเด้งน่ารักอะ เป็นอะไรอะไม่
หยุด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 
หมายถึงว่ามัน นี่ผมอยากได้อีกแล้ว ก็ถึงแม้งานหนังสือจะจบลงไปแล้วหลังจากนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากติดตาม Clairebell ที่จะเป็นซีรีส์ในอนาคตด้วยแล้วก็ตอนนี้ถ้าใครยังอยากอ่านอยู่นะก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับหรือไม่ก็ติดตามทางออนไลน์ของ Mine Media หรือของ Lily House ได้เลยนะครับ